เตรียมตัวไปงานที่2นะครับ มีใครน่ารักคุณไหม
เธอให้ได้แค่นั้นถ้าเมาแต่ใจ ว้าว สยามเซ็นเตอร์ X แอลมอนโปเก
Three, two, one. Happy New Year 2025.
คือวันนี้นะครับเราก็จะมางาน ที่สยามเซ็นเตอร์แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็เป็นงานที่สนุกมากยังไม่ได้เริ่มเลยยังก็สนุกแล้วเนี่ยคือผมก็รู้สึกว่าวันนี้นะครับ มันก็มาแบบชิวๆชิลหรือเปล่าไม่รู้ เราดูเองว่า เต้นวันนี้จะเต้น ผมว่าห้องนี้น่าจะไม่สะดวกถ่ายนะครับ เป็นอะไรก็ยอม matter what ผิดท่อน
รอก่อนรอท่อนกลาง
เธอให้ได้แค่นั้นก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันทำเอาแต่ใจ ก็สวัสดีครับวันนี้เรามางานที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ บอกเลยว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมากแล้วชุดคือผม ว้าว ชุดโคตรสวยวันนี้แบบ เป็นคุณชายมาก แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเจอกันที่งานเลยนะครับ โอเคครับ
Happy New Year ชาวสยามเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
นี่เขาเล่าเขาอวยพรผมเนี่ย
อ้าว
แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมเที่ยวสยามเซ็นเตอร์ด้วยนะครับ Happy New Year ครับ
บ๊ายบายครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียม เฮ้ย ครับ
ให้ได้ฟัง เราไม่รักไงก็ต้องเสี่ยง พอจะเรียนจะไม่รังเกียจ แต่ใจฟังนะ ไม่คิดมากไม่ต้องสงสัย Baby you know มีแค่เธอ anytime girl you my mind ขอพบกันแรกรอกันกับแท้เธอทั้งแยกเธอ
เที่ยงลากินอะไรให้เธอนั้นบัญชามาได้เลย เป็นช่วงนั้นของเธอเป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดี Baby เอาได้ไหม ได้ไหมให้ฉันได้คบกับเธอ
ผมโปรเกส
ผมแอลมอนครับ
เดี๋ยวพี่ก็หลง <laughs> เดี๋ยวพี่จะหลงอะไรนะฮะ เมื่อกี้เขาบอกว่าแนะนำชื่อแฟนหรือเปล่า
โอ้
ก็ว่าอยู่ร้อนมากเลยแฟน
ก็ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับแต่ว่าวันนี้เต้นแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวหูร่วง
ของขวัญปีใหม่ให้นะคะ
เดี๋ยววันนี้จะพูดคุยด้วยว่าคือหมูอะไร
ฮะ
นะ
ท่านอยู่
หมูเด้งหรือเปล่า
เด้งยังไงเด้งยังไงหมูเด้งเด้งยังไง <laughs> สองตัวนี้น่ารักไหม
ก็น่ารัก
ถึงเลือกมาวันนี้เพราะว่าชอบสองตัวนี้เป็นพิเศษหรือเปล่า อยากรู้
อาจจะชอบ
ชอบ
ตัว special
ตัวทีเด็ด
ตัวทีเด็ด
นะครับซึ่งจริงๆอ่ะเขาน่ารักมากนะตัวลูลูเนี่ยสองคนนี้มีใคร character คล้ายลูลูไหม
ลูลูเหรอฮะผมว่าโปคลายนะ
โปรเกสคล้ายยังไง
อันนี้คือหน้าเหมือนกินจุ
แต่เมื่อกี้ที่เราทำเนี่ยแอบคล้ายนะน่ารักดี และกินจุไหมครับโปรเกสปกติกินจุไหม
ผมเป็นคนกินเยอะครับแต่ไม่อ้วน ไอ้ช้าดิ
อะไรนะ แรงมาก นะครับ
ตัวนี้น่าจะหายากกว่านะฮะ
ทำไมตัวไหนครับตัวแดงหรือตัวฟ้า
ไม่ตัวนี้
ใช่ไหมหายากไหม
ทีเด็ด
ทีเด็ดทีเด็ดอีกแล้ว เอาเต้นกับน้องสิ จับมือน้องหน่อยน้องสาวมาหา โอเค น่ารักมากนะครับ
ความรักในป่า
มีท่าด้วย
ไปไม่ได้เพียงมีค่า
ร้องเร็ว
ได้ครับทุกคนร้องให้ผมนะ
นับเดี๋ยวให้แฟนคลับร้องนะเดี๋ยวศิลปิน3ท่านเต้นโอเค
ได้ครับ
มาขึ้น 1 2 3 จำได้แล้ว น่ารักน่ารักนะครับ
โปเกตเก่งมาก
เก่งไหมเก่งไหม
เก่งมาก
อ่ะดูดวงเหรอ
ดูดวง
แต่ดูดวงให้โปเกสซิ ดูดวงปีหน้าโปเกสจะเป็นยังไง
โปเกสจะเป็นยังไง
เนื้อคู่จะอยู่ข้างๆได้ยินข่าวจริงไหม ในลองทายทักซิ
เหมือนรู้สึกว่าปีหน้าดวงเรื่องความรักจะดีนะฮะ
เนื้อคู่เขาเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างไร
เนื้อคู่เขา ลักษณะจะ
ใส่เสื้อสีอะไรอะขาวมีแค่นี้
น่าจะสีขาวนะ
อ๋อสีขาว ล้อเป็น กระดุมสีอะไรกระดุมสีอะไรสีขาวกระดุมสีแดงไหม
เหมือนจะสูงประมาณ180นะฮะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรายกเวทีนี้ให้กับ Lucky Fan และ Seven Card จากโปเกและอัลมอนด์
Let's go เชิญเธอมาขยับ Come in my soul สวัสดีครับ
สยามเซ็นเตอร์ X แอลมอนโปเก ผมหมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว
What's up สวัสดีครับ วันนี้ผมกำลังเตรียมตัวไปงานที่2นะครับ มีใครน่ารักคุณไหม
รู้จักแทน Squid Game ไหมพี่
ทำไมอ่ะ
พี่เคยดู Squid Game ไหมครับ
Squid Game 2ยังไม่ดู
ไม่ดูสนุกมาก
นี่ก็ พี่ว่าพี่เหมือนอะ
ร้องเพลงกันนะพี่
เหมือนพีพี
ก็เหมือนมากพี่ เหมือนมากบอกรอเลย ร้องไหมพี่
ได้แล้วไม่ได้คนบอกฮะ
ร้องเพลงไหม
ร้องเพลง
สามเอารู้ สามสอง
ก็ได้เป็นคนแบบนี้เป็นคนบอดีว่าสมศักดิ์ศรีกับคนดีที่เป็นเจ้าไอ้มันประทานบ่ทันสมัยหรือไทย
1 minute and less than 30 seconds. 3, 2, 1. Happy New Year 2025.
และตอนนี้นะครับ เราก็เสร็จงานทั้งหมดไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วครับ อันนี้ก็ปีใหม่แล้วนะ
ใช่
ปีใหม่แล้ว
ก็ Happy New Year นะครับ ก็ใครจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพมีความสุขมากๆเงินทองไหลมาเทมานะครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆที่มาเจอเราทั้งสองงานนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ดีๆ สนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตาม YouTube TIA51 กันด้วยนะครับ
ครับผมติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ขอให้เธอรับรู้ว่าคนนี้จะมีแค่ you แค่คนเดียวเท่านั้น ได้ไหมให้ฉันได้คบกับเธอคนเดียวได้ไหม เข้าใจว่าเธอไม่ค่อยมั่นใจ แต่ขอให้เธอรับรู้ว่าคนนี้จะมีแค่ you แค่คนเดียวเท่านั้น